บอกชื่อแบบ บอกชื่อผู้ชายนะบ่ ชื่อผู้ชายชื่อผู้หญิงบอกหมดบ่
บอกเบิดแล้ว เรื่องฮูบบ่ให้ติดไผอีกฮูบ แต่ว่าข่อยอดชื่อๆเมียข่อยนี่มีอยู่ผู้เจนให้ข่อยหาข่อยอด โอ้แต่ก่อนก็จะเอาเมียใหม่เด้นี่ข่อยเอาแล้ว
ทราบ แต่อยู่บ้านกุดแขแล้วว่า
แม่นแม่น
บ้านกุดแข
บ้านกุดแข่เมืองเชโนนี่มาโลดหาข่อยนี่อยู่ในทุ่งนานี่ พอตู้ก้อนนี่มาโลดไผต้องการอะไรมาโลด คันได้ว่าพอเพียงว่า
โอ้ย
แนวข่อยเฮ็ดได้ คอยช่วยให้ได้ บ่ได้ให้ค้า
จังมื้อสิกลับมาน่ะ
แนวเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ทั้งมวลได้เด้อบ่แม่นสิเป็นเบิดทุกอันใด แนวบ่ได้ก็มีคือเดียว แต่ว่าแนวข่อยเฮ็ดได้นี่นั่นมาโลด คันว่าบ่ได้ดังกล่าวนะข่อยบ่เอาน้ำจักกีบอีก ของอันนี้นั่น
จังมื้อแล้วสิกลับ
อยากเฮ็ดแบบใดมาโลด
บ่ผู้เฒ่า
เออ
จักมื้อเราสิกลับมาเมียนะเมียเฮ็ดจักมื้อเราสิกลับมาหาผัว
ฮะ อันแต่4มื้อฮอด7มื้อเรียบร้อยโลดตามแต่เก่าเคยเฮ็ดมาบ่เกิน7มื้อ4มื้อกับ7มื้อนี่ หลังเถื่อมันบ่มาใน4มื้อนั่นค่อยชูดไปต่ออีกฮอด7มื้อเรียบร้อยโลด
ลูกก็มีได้เรามีลูกคนนึงแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ปะผัว
โอ้ยมันอยากมีหยังก็มีดอกมันจูงฮอดควายมาคันมันมีควายก็ดี สิไปญาติมันไปสั่ง
สิเอาบ่
ขนาดว่าค่อยเฮ็ดไปเอาผัวใหม่ได้ลูกสองยังคืนมา ก็สิเว้าเพียงอันว่าไปบ่มีอันนั้นน่ะลูกสองนี่อยู่ในบ้านใกล้ๆคนในบ้านนั้นย่างบ้านยิงนี่
เท่าไรอ่ะ ที่นี่ถามเท่าไร
ค่อยเว้าแจ้งๆเลยแหละ ไอ้ผัว
บ่ผู้เฒ่า
เอ้า
แต่พันหนึ่งได้ติเราก็บ่มีเราก็ ทำงานหาเช้ากินค่ำบ่มีเงินจะดีมาอยู่นี่ 1,000ได้ติเราสิรับนำข่อยติ
<laughs> เว้าก็ดีดอกเอา 2,000 ช้าคันว่าบ่นั่นก็ดี โทรเข้ามาอีกแล้ว เอา 2,000 ช้ากะบัด 2,000 น่ะกะบัดชิ้นพื้นแพ้ว่าขันห้าขันห้าเด้บัดนี้
มันติเราอยู่ไทย
น้ำหวานอีกบัดนี้เงิน 2,000 น่ะข่อยก็ประกอบชวนอันนี้พันเดียวมันก็บ่ได้แล้ว
สิเมื่อได้ เราอยู่ไทยไปสิเมื่อได้ เราก็อยู่ไทยเป็น
เอาก็พากมาแล้วเอาพากเงินน่ะมา ข่อยก็สิบ่งเลขบัญชีให้แล้วก็พากเงินน่ะมาข่อยสิซื้อเอาเองอยู่พี่นั่น อยู่ไสแต่อยู่ชนะรัฐเขาก็ยังพากมาให้ข่อยก็ยังได้ เว้าเพียงอันอยู่ไทยนี่นะ
เราถามว่า คนนี้ถามว่าฝากเงินมา คันเมียบ่กลับมาก็ซื้อเงินสิซื้อแล้วว่ะแต่ว่าดีนะ
โอ้ยคันย่านนั้นแหละก็บ่พากก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้
เราไปที่ไหน
อย่าโลด
บ่แม่นบ่เชื่อเจ้าเด้อข้อยเชื่อเจ้าอยู่บ่แม่นบ่เชื่อได้เอาคนในนี้เว้าเราก็ไปว่าย้านอยู่เราระแวงอยู่เรา
ย่านเสียละยาโลดบ่ต้องว่านั่นข่อยก็บ่แม่นว่าสิเคยหาเอาเงินแต่ในนั้นดอก ข่อยได้เพื่อเพียง อันพันบาทนั่นข่อยได้ฮอดเป็นแสนบาท บ่เชื่อเพียงแต่ข่อย
ข้อยเชื่อเจ้าอยู่ข้อยเชื่ออยู่เจ้าสิไปอีหลี
ผ่านมานี่โอ้ยอย่าคันย่านเสียเงินพันบาทนั่นอย่า700,000 600,000 700,000กีบนี่
อืมว่า
ข่อยไปเที่ยวเพียงฮอด200,000พุ่นข่อยได้อันเงินนั่นที่ว่าผ่านมานำคนนี่นั่นโอ้ย
แต่บ่เฒ่าบ่แม่นว่าบ่เชื่อเจ้าได้ ข้อยเชื่อเจ้าอยู่แต่ว่าคนในนี้
เชื่อบ่เชื่อข่อยลงไปเอาปีกายปีก่อนนี่เดือน4นี่ข่อยลงไปเอาอยู่เชกอง200,000 บาทพุ่น ข่อยมาแต่งเมียพอข่อยเมื่อนี่ อัน สิไปเว้าเพียง
มึงเว้าข้อยข้อยจะได้
100 ไปล้านพุ่นข่อยแปลงเมียพุ่นนี่มันเมื่อเนี่ยข่อยหักข่อยยังบ่ได้แล้วใจกับมันไหนเด้นี่นะข่อยเอาอยู่เอาเมียหักแต่ว่าข่อยบ่ทันแล้วใจกับมันนี่ข่อยอยากให้มันเอาผัวนี่ข่อยสิไปบายมันเบิ่งนี่
ยาดี
ข่อยบ่ได้ว่าลายความได้นี่ แต่ว่าใบยาห้างก็ยังบ่ได้มีกับมันนี่
จังซี่ บ่เฒ่าว่าจังซี่สงกรานต์เราสิเมื่อแล้วว่ะ
ฮะ
สงกรานต์เราสิเมื่อเราสิไปหาซะ
มาโลด มา หาข่อยนี่
แล้วอยู่บ้านนี่เจ้าฮู้บ่บ้านนั้นบ้านนั้นก็ บ้านดุงตำแบงทางนั้นบ้านนั้น บ้านทวดบ้านทวดฮู้บ่
บ้านทวดลำเทนนั่น
แม่น บ้านทวดลำเพ็ญเนี่ยเราอยู่
โอ้ยบ้านทวดลำเทนนั่นเมืองอันชนนี่
เมืองจำพรเมืองจำ
เมืองจะพรเมืองชนนี่อันเดียวกันแหละเมืองจะพรเมืองแก่กอกนี่
เออนั่นแหละเออใกล้ๆกันนั่นแหละ
ข่อยถามข่อยรู้จักบ่แหละแขวงสวรรค์นี่นั่น ปฏิว่าเพียงฮอด เมืองหลวงพระบางเชียงขวางข่อยไปนั่นบ่อกอกบ่แก้วข่อยทั่วเบิดทั้งเหนือนี่ก็ดีทั้งใต้กะพุ่นฮอดเลยสอกลีผี
เนี่ย
เชกอกเชกองอัตตปอกตะปือข่อยไปทั่วเบิด เมืองลาวนี่นะ ข่อยยังบ่ได้ไปบ้านใกล้ๆนี่มีบ้านหนึ่งเดี๋ยวนี้ข่อยรู้จัก
แล้วว่า3,000ก็เสียแล้วว่าคะแนนเมียกลับมาอีหลีหั่นล่ะเราสิเมื่อเองนะสงกรานต์
มาโลดมาโลด
3,000ก็
มาพลันกันโลดเห็นบ่
เรามักแห้ง มักแห้ง
ว่าจังชี้ซะ ข่อยเอา5,000นำลาว ถ้าเมียเราบ่มาข่อยสิเสีย10,000เอาบ่เราสิให้บ่แน่นอน พลันกันแน่นอน
10,000บ่ ถ้าเมียประมาณให้หมื่น
ข่อยให้เรา 10,000คันเมียมาแล้วข่อยเอา5,000เราสิให้บ่
สิให้เราหมื่น ให้ เอาให้
ให้ละมาโลดมาบืนนี่ก็ได้ ข่อยให้ต้องการเงินนี่
มื้ออื่นบ่ได้เมื่อดอกเจ้ มื้ออื่นว่าเจ๊บ่ให้เมื่อ
นั่นอันนั้นแหละมันกี่ตัวนั่น
เจ๊เฮ็ดงานในนี้เนาะบ่มีผู้เฮ็ดงาน เขาบ่สงกรานต์ไปอยากเมื่อแล้ว
มาโลดพวกเมียเจ้าน่ะคนบ้านใด
บ้านนั้นแต่แล้ว แต่แล้ว
แถลงตาลโกนนี่
เออแต่แล้วตานโกนนั่นแหละ
หูจักแล้วได้มานี่นั่นโอ้ยคอยไปถ่ายสกูบอลแล้ว
ไกลๆ บ้านไก่ก็หลบ เอ้าแบบมันมืดฤทธิ์ได้ซะ แบบมันมืดฤทธิ์ยาแบบมืดเสน่ห์จังฮะเข้าโบบเลิกเขาอีกบ่ซะ
เอ้า ตัวนั้นคนบ่รับประกันได้เด้อนะมันบ่เบิดมันเบิดคุณมันแปลว่าเจ้ากินเบิดอันนั้นมันแล้วก็มันก็ลงคือเก่าไดบ่แม่นมันสิถาวรเลยได้เฮาไม่ข่อยนี่ได เจ้ากินมื้อตะบิดนั่นจนเจ้าจะอื้นพู้นแล้ว เจ้าบ่ได้ แปลว่าบ่ได้เฮ็ดอันนั้นน่ะ
บ่เขาว่า อันเขาว่าเฮ็ดให้เมียกลับมานะมันบ่หมดบ่แบบ
โอ้ย มันได้อยู่ได้
บ่
หมดแบบว่า
กินนำกันแล้วมันสิไป
อันนั้นนั่นอันนั้นก็พลันกันก็ได้อันนั้นก็ดี
ตลอดปี
เรื่องว่าญาติมันเมื่อน่ะ ข่อยนั้น แต่ว่าเมียข่อยที่ว่าผ่านมาที่ แต่ละคนแต่ละคนนั้นบ่แม่นมันให้ข่อยหยังเด้อ ข่อยคุ้มมันแห้งโพด จนเอื้อยน้องเขาว่าโอ้มันก็โพดเจ้านั่นก็ดีลดพรหยังก็บ่ได้โยเมียก็บ่เว้าหยังเนาะ เฮ็ดไปได้บ่แห้งคือมันเขากินไปได้บ่แห้งแซ่บ นั่นดอกก็สิว่านั่นน่ะ ผู้ลางคนว่าแม่นแล้วเจ้าบ่ดีบ่ฮู้ อันด่าลูกตีเมียมันจักหนี มันบ่แม่นเป็นดาวนั้นผู้มันมักก็มักแท้
ถ่ายเลย
เมียผู้แต่ละคนนั้นจนมันว่าเจ้านี่กว่าฮอดวัยรุ่น เอ้า
ถ่ายเลย
วัยรุ่นมันเป็นเจ้าเคยเห็นหรือบ่กับวัยรุ่นนั่น
ถ่ายเลยชงข่อยแน่
บ่เคยมันก็ของแนวว่าเขามันเหือแหงเขามีว่าซั่นนะ
ถ่ายเลยชงข่อยแน่
เจ้ามันเอามาแหงมาแต่ใช้เขาว่าเท่าอายุ5
ข่อยจับหยอก
6 70เลยโอ้ย
ว่าข้อยเบิ่งคลิปเจ้าข้อยจนอาย ว่าข้อยเบิ่งคลิปเจ้าข้อยจนอายว่าข้อยโลคืนหนึ่งจนทั้งอยากเลยดอกหนึ่งเจ้าเบิ่งคลิป ข้อยจนอาย
โอ้ย
ตายแล้วข้อย เขาจะว่าข้อยเป็นกระเทย
ข่อยจะว่า หลังคนว่าบ่เชื่อข่อยเนาะ บ่เชื่อว่าข่อยอันลิ้นกับผู้หญิงผู้หญิงฮอด7-8เทื่อน่ะข่อยว่าให้เอาลูกเขามาบ่หรือว่าเมียก็ได้หรือว่าเอาผู้ชาวแนวที่ว่าข่อยมักน่ะมาลองเบิ่ง มื้อเช้าจังถามมัน ข่อยว่านั่นนี้ข่อยว่าข่อยเว้าความเพ้อความเพ้อมันบ่แม่นเพ้อเพ้อ
ว่าข้อย
อืม
เมียข่อยแต่ละคนน่ะมันหนีย้อนหยังหนีแท้ข่อยนั่นมันหนีย้อนวัดนี่แหละ
เบิ่งคลิป
มันเมื่อยมันว่าบางคนมันก็เมื่อย
ว่าจะ ดีแล้วพ่อเฒ่าไพ่บ่อยากเชื่อเจ้าว่าจะได้78จ้ะ
เนาะอันนั้นแหละจ้ะว่า สิได้เมียมันปะแล้วนะเมียมันบ่ปะเขาสิไปผ่านมึงเอาเขาสิให้10,000 บาทโลดมันสิทนบ่มื้อคืนนึง คือสิบ่เหลือ
เขาว่าเมียป้าพ่อเฒ่าไพ่บ่ได้เด้เขาว่าพ่อเฒ่าไพ่เฮ็ดบ่ได้แล้วเมียป้าก็คือวันนี้ได้อข้อย
ข่อยนะเชื่อเมียปะข่อยน่ะ ปะย้อนนั่นมันถูชูบ่ได้หลังเทื่อมันเว้าตื่นมาเช้ามาจนบ่เห็นหุ่งมันว่าลายหูลายตา จักซำใดแล้วข่อยนะ คันว่ามันข่อยให้ข่อยตี เว้าความขี้เกียจละอายนำหมู่เจ้าหลังตีหีฉี่ขี้ทะลานคือเพิ่นเว้านั่นเป็นหยังบ่เอาเงินนำข่อย ข่อยอ้ายน้องเมียก็มีอ้ายน้องข่อยก็มีสัญญาก็เมียนแหละแต่ละคนแต่ละคนเป็นหยังจะมาชงเงินขดองข่อย
เออ
ชงเงินหยังคันข่อยตีข่อยฆ่าเป็นหยังบ่เอาเงินนำข่อยสัญญากันเมียนถ้าชายนี่ยิงยิงนี่ชายเว้ากันในไหนเมียนแหละลงบันทึกกันเมียนแหละพอบ้านตาแฉงตีตาเมียนคักแน่หนังสือก็ดีเป็นหยังบ่เอาน้ำข่อยปุ๊บเบื่อแล้วบ่เบิดแล้วหลายแล้วบ่เงินใช้น่ะจากปันเชียให้ข่อยอีก มันเป็นอะไร
ว่า
คือผู้กี้นี่นั่นวะ
ข้อยเห็นเจ้าเก้าเลยว่ะ
ฮะ
ว่าข้อยเห็นเจ้าไปหยอกไปจีบน้องแอนนาบ่คือตอนนั้นเห็นคลิป
เป็นอะไรเจ้าวะ
บ่เห็นแต่ไปจีบว่ะ
แต่ละมันยิงนั่นค่อยกอดข้อดมแก้มยังบ่มีความหายข่อยใด ข่อยเว้าซื่อๆใดเรื่องมันยิงนั่น
บ่เห็นแล้ว
ความหักของข่อยนั่น
บ่เห็นแต่ห้องแก็บติดอะ
ชำใดแหละ บ่แม่นธรรมดาเด้อข่อยนั่นเด้อ ข่อยว่าคันข่อยมักผู้นี้แล้วนั่นให้แม่มันใช้หีบตีเล็กตะปูแปดพุ่นเมียนอย่ามันดอนบัดข่อยเฮ็ดนั่น
อืม
บ่แม่นข่อยเว้าลิ้นได้นี่นะ
เห็นดีสิได้ยา
คันว่าข่อยมักแล้วนั่นหีบโลด อยู่ใช้ตามอยู่มีกาผู้กับ หายันหาเงินนั่นยืมเงินเขาขี่ยนต์มานั่น ข่อยบ่ได้เว้าขี้คุยได้เรื่องเมียนี่13ผู้ที่14ได้อยู่นำข่อยเดี๋ยวนี้น่ะ เห็นแล้วว่าเมียข่อยนี่เห็นแล้วว่านี่เมียข่อยเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เสี่ยวบ่มาดิบ่มื้อนี้ ว่าสิ
เห็นแล้วบ่
เออเสี่ยวจะบ่ได้มาลิ้นนำบ่
มาแล้วหันเมื่อแล้วมาทีหนึ่ง นี่ก็จักแม่นเบอร์ไผเข้ามานี่
สุภาพ
เจ้าก็หาต่อไพ่
โทษเด้อโทษเด้อหับเบอร์เขาก่อนเด้อ เบิ่ง
<laughs> นี่เอาทะเบียนคุยโทรศัพท์
บย้อน สู่ตู้จานบ่ได้เนาะ
เออ
ผลึกดีตู้จาน
อยากให้เมียกลับมาบัดย้านเสียเงินล้านพันเนาะตุจานเนาะ
แม่น
อ่า แม่นบ่อยากให้เมียมาเนาะตุจานบ่แม่นนะเบิ่ง
13 สาย
ขนาดเขาเสียอยู่บ้านข้อยหั้น2
เว้าแนวนี้
ล้านก็ยังบ่ได้คืนมาก็ยังมีนะ
อืม ต้องเสี่ยงแล้วต้องวัดดวงแล้วว่าสินั่นเท่าใด
อันนี้เพิ่นบ่มั่นใจย้านเมียบ่คืนมาเพิ่นว่านะเนาะ
อืมแม่น
อยู่บ้านข้อยมี
โล โลโล
แต่ว่าบ่ทันมาซ้ำข่าวปานนี้เลยถิ่มเงินไปซื่อๆ2 ล้าน
อืม
อยู่ใช้นี่อยู่ใช้นี่ ได้ประเห็นแต่ ตาซื่อๆนี่ เปิดอันนั้นแน่อยากให้เบิ่งนี่ อยากเบิ่งนี่ เป็นคนใดๆนี่นั่นเห็นแต่มือโธ่
ใช่ตุจานบ่ได้ยินเนาะเสียง
เสียงก็บ่ได้ยิน
เออ
ปาโธ่โอ้ยอัน เป็นตาเห็นนายแท้นี่นะ ปาโธ่ <laughs> มันเห็นว่าทั้งลมนั่นน่ะ
เป็นหยังตุจาน
ยังอะนะ โอ้ย
เออ
มันปิดแล้ว
บ่แม่น
แม่ยังหอยก็แม่งงอแงงหยังลุมนะ
มันปิด
บ่แม่นกระเทยซะบ่
เนาะ
เอ
แม่งงอ้แงงบ่พอแพะ
ย ตุจาน
<laughs> แบบนี้ก็มีนี่พอจึงบ่ปากบ่ติงเนาะก็ไม่ปากบ่ได้ทางลุ่มนะ เนาะ
อืม
เฮ็ดใส่ตู้จาน
เบิ่งดูนะมันเฮ็ดใส่จำได้
ได้7-8 ดอกเขาเจ้าก็เฮ็ดใช้นั่นนี่แล้ว
เออตายแล้ว
สุดท้ายรู้จักแม่นได้บ่ได้บ่จักว่ะเฮ็ด ใส่ตู้จานไอ้ลีได้ช่วงนี้
แม่นวางได้ตู้จาน
อืม
วางเลย
ส่วนหลายก็มีแต่
ใช้ตู้จานเบิ่งเฟซน่ะขอเบิ่งเฟซหน่อย
ผู้หญิงอะไรเนาะพ่อแผนเนาะ
แม่น
มักโทรมาเว้ามาถามนะ
ก็แม่นแต่ว่า
ส่วนหลายนะคำว่าผู้ชายนี่เขาเจ้าโทรมานี่เขาจะได้ของดีน้ำตู้จาน
เบ้อ
แม่น
แม่นแต่ว่าเป็นผู้หญิงโทรมานี่ เขาสิเฮ็ดในลักษณะนี้โลด
แม่น
ก็แม่นแต่ว่า
ของดีตู้จานก็มีแต่ว่าบางคนอาจจะ
แม่คนของสี
บ่นั่นเนาะ
โทรมานี่
เพราะว่าคิดว่าแพงแล้วบ่กล้าของดีมันก็แพงแหล้วพี่น้อง
อืม
ของดีมันก็ อันแพงแน่ของบ่ดีนี่คือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันก็
ถูก
ถือหัก
ของดีบ่มีถูกของถูกบ่มีดีเพิ่นเว้าอยู่
เนาะ
เออแต่ของถูกแล้วบ่ดี แต่ของดีนี่บ่มีถูก
ก็แม่นแหละแม้แต่เครื่องใช้คันของถูกแล้วมันบ่ดี
เออ
แม่น แต่เครื่องใช้บ่ว่าแต่ว่ารถบ่ว่าแต่แม่นหยังเนาะพ่อแพทย์
เออ คันเครื่องแพงแล้วมันดีเบิด
แม่น ดี
ถ้าเครื่องถูกแล้วมันบ่ดีดอก แม้แต่เครื่องใช้มันยังคือกัน
แม่น ตุจานเบิ่งขอเบิ่งเฟซอันผู้โทรมากินนี่แหน่
เออตัวทึงนั่นแหละ เปิด
เช้าเย็นแล้วตู้นะ
ฮะ
อานี่
มันสิเช้าเย็นแล้วว่ะ
โอ้นี่เนาะโทรมากินนี่
ผู้ใดนะ
เดี๋ยวเบิ่งโปรไฟล์ก่อน
เบิ่งโปรไฟล์มันดู
คนอยู่ พูนอยู่เมืองอัน นั้นพู
บ่ได้เป็นเพื่อนกันบ่ได้เป็นเพื่อนกันที่โทรได้ปะ
บ่ แม่นอีกระเทยตัวนั้นหั่น
ล็อกโปรไฟล์บ่
บ่แม่น ผู้ใหม่
ล็อกโปรไฟล์ไว้
ผู้ใหม่อีกบ่
ผู้ใหม่ โอ้
เบิ่ง
อีอัน
ยเขาเฮ็ดใช้วันนี้นะมันบ่เว้า
บ่ฮู้บ่เห็นบ่
ล็อกไว้หมด
มื้อนั้นก็อีอันมื้อนั้นก็กระเทยมันเฮ็
บ่ฮู้นะ
รูปนี้ใส่
ดใส่เพิ่น
นี่จำกับรูปภาพ
แม้แต่โอ้ยเขาว่า
บ่มีรูปรูปเดียว
อืม
เอาแต่มันสิเฮ็ดเขาว่า
เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดใช้ตู้จาน
เออ
ตู้จานรถคือบ่ปากคือบ่ปากว่ะเห็นแต่มือว่ะเห็นแต่มือเห็นแต่มืองุมไว้อยู่
มันบ่แม่นบ่ว่าติ
ทั้งที่ปากได้
โทรมาซื่อๆโทรมาให้เบิ่งซื่อๆว่าติ เบิ่งแหน่
ลางเทื่อมันก็โทรมามาแม่มันว่ามาโลด
พอได้เป็นอุ้มคุมอยู่ช้ำพอดีช้ำคกมือ
อืม
เนาะพอเห็น
เอ้ยแม่
เบิ่งหยังก็บ่เห็นเนาะ
เฮ็ดให้ข่อยหัวหลักๆอีเด้
เอาไอ้ดีได้นี่แม่ป้าเอ้ยพอดีเป็นอุ้มคุมอยู่ว่าช้ำคกมือเนาะประตู
เอ
มันอีหยังแล้วเนาะบ่จักแน่
อ เบิ่งรูปบ่ได้ล็อกโปรไฟล์ไว้แล้ว
ก็โพดดอก
มันบ่
คกมือก็บ่ปาน
สิประมาณ20กว่าปีเนาะ
แม่นประมาณ 22 23 นี่บ่จัก
อืม ชาวปลายนี่แหละ
20ปลาย
อืม
มันก็เฮ็ดใส่หั่นตั่ว
เหตุใช่คนมีของด
หากคนแนวนั้นหั่น
ี
มันบ่ได้เอาเป็นครอบครัวเดะ
แม่นแม่น
พวกหาเงินเดะน่ะ
แม่น
แม่น
บ่แม่นเออเออนั่นแหละนั่นแหละพวกหาเงินนั่นน่ะ
พวกมักลิ้นมักม่วนดาราเด้อพวกนั้นน่ะ
พวกหาเงินคันแบบนั้นน่ะ
อืม
แบบว่าบ่ได้ว่าต้องการแบบดูแลคน
อืม เออ คนหาเงิน
ระหว่างเจ้าระหว่างข่อยนะเนาะ
เออ
แม่น
ลักษณะแบบนี้
ถ้าแท้คันคนหาเงินโอ้บ่มีเป็นแบบนั้นเออคันคนเป็นครอบครัวน่ะบ่มีเป็นแบบนั้น คันไปเว้าหั้น คันสิไปเทียบว่า
แม่นแม่นแม่น
เขาเจ้าก็สิเป็นครอบเป็นครัวอยู่บ่เนาะต่อไปก็
จักแหล้ว
ก็พู้นแหละ
คันแนวนั้น
ลักษณะนี้ฮะ
เฒ่าอันนั้นพู้นแหละเนาะ
เท่าคิดจากได้บ่
อืม
แม่นเฒ่าคิดอยากได้หรือว่าเมื่อยว่าหยังพู้นล่ะ
จนเมื่อยเมื่อยดิดเมื่อยไป
เมื่อยลิ้นเมื่อยหยัง
เออพู้นแหล้ว
เนาะ
<laughs>
ก็เบิ่งมันเฮ็ดโดมันเฮ็ดจั่งซั้นหั้นโอ๊ย มันแบบเอามาขายซื่อสัตว์น่ะนะ
อืมแม่น
คันแม่นคือแบบหมู่เราเจ้าข้อยแบบว่าเราเป็นครอบครัวนี่โอ๊ยอย่าโลด ขนาดบ่แม่นว่าเว้าดอกข้อย
ลังเทื่อเนาะ ข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยนี่
ขนาดข้อยน่ะพ่อหม้ายอยู่เวียงจันทน์นี่เขา
ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ 7-8 โมงแล้วมันก็โทรมาแล้วนี่
โทรมาเนาะก็คุยกันหยังกันจนได้ฝากเงิน
โทรมาแล้วมันก็แก้ชิ้นแก้เชือ
อื ม
จนได้ฝากเงินให้ข้อยได้
ให้เบิ่งรถ
เบิ่งมันว่า
ให้เบิ่งรถบ่
อืม
50บัดนี้ที่นี่
ฮะ
แก้สินแก้เสือให้เบิ่งรถ
ว่าให้ข้อย
แก้เบิด
แก้ผ้าให้เบิ่งว้
ป๋า
นอน
ายผู้นี้ข้อยลาอย่างใหญ่บล็อกเฟซถิ้มเลยโลด
หงายโตคนล้นอยู่แล้ว เบิ่งเอามันว่า
ข้อยบ่เอาเลยแหละ
เจ้า
เพราะว่า
เออ
ต้องการเมื่อใดละมาโลดมาหาข่อยน่ะ
บักกะลาเงิน 500,000 เจ้าแต่ละ
อ
2-3 ล้านข้อยยัง
ข่อยบ่เรียกืเจ้า
ม
บ่เอานะแบบนั้นข้อยบ่
เออ
โอ้ยว่า
ชอบแนวนั้นข้อยว่า
เออ
มันชาติมันเฮ็ดใช่
ข้อยลาหัวเพิ่นแล้วข้อยก็บล็อกเฟซเพิ่นถิ้มข้อยบ่ได้สนใจ
พี่ลึกอีดีซะ
เออ
พี่เรื่องก็ลีได้
เออ
ผู้บางคนเพื่อเขาสิถอดให้เบิ่งนี่ต้องได้จ้างเงินเขาหลาย
ข่อยน่ะ โอ้ยบ่ได้จ้างบ่ได้หยังอันนี้นั่น
ร้อยหลายพันเนาะพ่อแพทย์ อันนี้บ่ได้จ้างได้หยัง
อันนี้เนี่ยเขาหาเงินเขาหาเงินได้แบบนี้นั่น
แกให้เบิ่งรถว่าซะ
หลายคนเนาะ
บ่ได้เออ
หลายคนหลายความคิด
เขาเห็นใส่ตู้จาน
เออ
หลายนี่
ว่าอันได้ จัดหนักนี่แหละ
แบบว่าเขาหาเงินแบบนี้
ส่วนหลายพวก ผู้หญิงนี่เขาเจ้าสิบ่อยากเชื่อเนาะตุ
อืม
แต่ว่าพวกผู้ชายนี่ก็ คันโทรมาอยากได้แต่ของดี
เชื่อเอ้า บอกคำไผ เชื่อบ่เชื่อก็
คือมันยิงแล้วนะคือทั้งเทื่อกับมาฮอดเทือนมันมาอยากลองเจ้าสิได้อีหลีบ่ฮอด8เทื่อน่ะ
รู้
ข่อยจนนับเงินให้อัน หมออันผู้มานำนั่นเอ้า คันถ้าว่าบ่ได้นะจะเอาไปรถ8 ล้าน ข่อยขอแต่นำเจ้า2
ปาด
ล้าน
ถ้าบ่ได้
เออคันบ่ได้นั่นคันข่อยได้แล้วข่อยเอา2 ล้านบ่หารตั้งได
อืม
มันยิงบ่หารตั้งกับข่อย
บ่กล้า
มาว่ะ
เออ
มื้อนั้นก็เขาโทรมาบ่จักโทรมาแต่ไสแล้วว่าเอามาส่ง <laughs> ก็สิให้เจ้า8 ล้าน
อันนั้นก็โทรมาคือกันมาถามได้อีหลีบ่เอามาได้แม่ว่าอยู่สวรรค์นั่นน่ะ
ข้อยก็หัวขวัญเพิ่นติ ข้อยก็หัวขวัญเพิ่นในวันนี้
ผู้ชายดอกอันเจ้าได้อีหลีบ่ได้
เออผู้ชายแล้ว
ได้บ่ได้ก็เจ้าเอามายิงมาแนวผู้ข่อยมัก
เออ
เอามาแล้วข่อยสินับเงินให้เจ้าน่ะ8 ล้าน
บ่แล้วตุจานพอแล้วบัดนี้ได้ลูกได้เมียแหละ
บัดนี้นั่น เอาอัน ข่อยเอาแต่นำเจ้า2 ล้าน
บ่พอก็เอาโลดนะบ่สิสนอิหยังเนาะเอาเงิน
แม่ป้าบ่ฮ้ายบ่
ข่อยบ่ให้ให้นะขอเอาเงิน
บ่ ของข้อยสิเอาเงิน
บ่แม่นเฮ็ดซื่อๆถึงได้เฮ็ดถึงได้เงิน
เออ
ข่อยสิเฮ็ดมันเบิ่งให้มันเบิ่ง
ของแนว
ได้ทั้งเต้ยทั้งเหนือกแล้วตุจาน
เออ
ผู้สาวหักกล้ามาท่าเนาะพ่อตุ
เออ
กล้ามาท่าว่าเก่งได้บ่ได้เนาะ
มันกล้าท้าก็ให้มันโลดนะ เอาเงินมัน
เออ
เฮ็ดจังได๋ซะ
เนาะ
มาท้าข่อยนั่น
เออ
เจ้าสิได้อีหลีบ่
เออ
โยได้บ่ได้ก็ข่อย8 ล้าน
โทรมาท่าพ่อตู้ได้พ่อแพทย์เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
พ่อตู้ว่า คันว่าบ่ได้ข่อยให้เจ้า8 ล้านคันว่าข่อยได้เจ้าให้ข่อย2 ล้าน
บ่หานตั้ง
บ่ หารตั้งหั่นนะ
บ่หารตั้ง
ก็สิได้เงิน2 ล้านนำน่ะเนาะ
กล้าท้าหากแต่ว่าบ่กล้าอันตั้งเสียเงิน2 ล้านนะ
คืนหนึ่ง หักก็เช้ากว่าหันให้มันน่ะนะ
ไล่ทั้งใต้ทั้งเหนือตัว
หั่นน่ะ
เอาวางชิปป่าย
จานเนาะ
เรากินยาแล้วเราก็เอาดอกแม่ก็สิชนอีซังเรื่องไผเรื่องมัน
เนาะ
เอ้ย
ข้อยเอาแต่เงินเด้อข้อย
โยยันแม่ป้าให้แล้วเนาะ
บ่เอาเด้
ข่อยบ่ให้
เนาะ
ข่อยบ่ให้เรา ข่อยบ่ให้เราให้
เออ
เขาจ้างเฮ็ดข่อยบ่แม่นข่อยจ้างเฮ็ดเขาได้นี่ได้
ข้อยสิเอา ข้อยสิเอาแต่เงินก็ยังว่า
เขาจ้างเจ้าเนาะตุ
ข่อยสิตั้งโฮงอยู่
เออ
เฮือนต่ำข่อยพุ่นไผต้องการละมาโลด คืนหนึ่ง2 ล้าน2 ล้านข่อยสิเอาให้
ข้อยก็สินอนท่าอยู่เทิงนี่บ่
โอ้ย ข่อยสิให้เรานอนท่าอยู่เทิงพี่
ก็บ่ไปเกี่ยวดอกนะ
มีอีหลีอะเนาะนี่
คืนนี้อ่ะ มื้อเช้ามาข่อยเอามาให้เมียข่อยเอา2 ล้านได้แล้ว เมื่อใหม่มาอีกประกาศมาไผมา
อันยังว่ามื้อนั้นเขาก็โทรมาท่าเราโอ้ก็ว่าบัดนี้
เอาคืน 2 ล้าน2 ล้านโย